รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใครศัตรูใจกล้ามาแต่ทิศใด ถ้าข่มเหงไทยคงจะได้เห็นดีเราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทยเรารักเพื่อนบ้านเราไม่ลานลุกใครแต่รักษาสิทธิอิสระของไทยใครทำช้ำใจไทยจะไม่ถอยเลย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย ถ้าถูกข่มเหงเราไม่เกรงผู้ใด ดังงูตัวนิดมีพิษเหลือใจเรารักเมืองไทยยิ่งชีพเราเอ่ย